กุ่ง ฝีมืออันเองนะเจ้า
สวัสดีเจ้า วันนี้อัญจะพาทุกคนมาขุดจี้กุ่งกั๋นนะเจ้า จี้กุ่งในสวนหลังบ้านเฮานี่แหละเจ้า แต่คืนนั้นลงมาส่องกับพ่อบ่ได้สักตั๋วนะเจ้า พ่อบอกว่าอันเดินเสียงดังนะเจ้า ส่องจี้กุ่งนี่เปิ้นก็มีเทคนิคเหมือนกั๋นนะเจ้า ส่วนวิธีก๋านขุดนี่สบายมากนะเจ้า ขุดตั้งแต่สมัยละอ่อนนะ ก็เดี๋ยวอัญจะพาไปทำความฮู้จักฮูจี้กุ่งแล้วก็ไปขุดกั๋นนะเจ้า
นี่คือลักษณะขุยจี้กุ่งนะเจ้า ก็จะประมาณนี้เนาะ แต่ว่าอันเอาไม้ปักปักปักไว้นะเจ้า เวลากลางคืนมาส่องมันจะง่ายนะเจ้า ถ้าฝนตกเปิ้นก็บ่ออกนะเจ้า เดี๋ยวอัญจะพาไปขุดหลุมตี้มันเข้าใหม่นะ มันจะบ่ลึกนะ แต่ถ้าประมาณเนี้ย ขุยมันจะลึกนะ ต้องใจ๊วิธีส่องเอานะเจ้า อันนี้แบบนี้คือขุยยังบ่ลึกนะเจ้า คือฮูมันเข้าใหม่นะเจ้า ขุยมันบ่ใหญ่เนาะ ถ้าขุยใหญ่ๆ มันก็จะลึกนะเจ้า เดี๋ยวลองจามดูนะว่ามีก็ว่าบ่มีนะเจ้า อุปกรณ์พร้อมนะเจ้า เดี๋ยวลองจามก่อนเนาะ ทำฮูมันหายก่อ <laughs> เปิ้นส่องเฮาขุดเนาะ อีเนี่ยว่ะ อยู่ไหน ส่องนี่จะบอมกว่าขุดเนี่ยนะ อันนี้อันก็ขุดหื้อดู เนี่ยอยู่ในกิ๋นไผบ้านช่วงนี้เฮาบ่ได้ เจอแล้วนะคะเพื่อนๆ ถ้าฮูเข้าใหม่อ่ะ มันจะง่ายนะ เดี๋ยวจะพามาดู ซูมให้ดู เห็นก่อ นั่นแหละ <laughs> นั่นแหละค่ะ จี้กุ่ง ถ้าจี้กุ่งฮูใหม่เนี่ยมันจะบ่ลึกนะจ๊ะ บางหลุมก็จะมีสองตัว โอ๊ย โอ๊ย บางหลุมก็มีสองตัว บางหลุมก็มีตัวเดียวนะคะ นี่ ตั๋วบักเอฟเลยนะคะ จี้กุ่ง ฝีมืออันเองนะเจ้า จี้กุ่งตั๋วเป็นๆ นะคะ